ได้โปรโมชั่นเพิ่มเติมมาแล้ว
ครับ
ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะ
อ่า
อ่า พวกเบื้องบนทาง Yamaha ก็ได้ทำการอนุมัติโปรใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ จากเดิม สองหมื่น เป็น สี่หมื่น บาทนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบฟรีเช่นเดิม
ครับอันนี้เหลือออกออกรถนี่จ่ายตังค์เท่าไหร่
อ่า
<laughs> พี่แบงค์
ออกรถ เอาเริ่มต้นเลยนะเอาเริ่มต้นเลยนะ
ไม่จ่ายสักบาทเลยไหม
เริ่มต้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
การดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายออกรถเพียง
เก้า
สามพันเก้าร้อย บาท
สามพันเก้านะแต่ว่า เอ็มที
ผ่อน
ศูนย์เก้า นะอันเนี้ย
เอ็ม ที ศูนย์เก้า นี่พูดถึง ศูนย์เก้า ก่อน
เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะสวัสดีครับเพื่อนๆยังอยู่ที่ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังอยู่
บูธ
ยังอยู่ที่บูธ Yamaha ในงาน
เราจะไม่กลับศูนย์ครับช่วงนี้
อะไรยังไม่กลับศูนย์
เออ
ยังอยู่ในงาน MotorExpro สองพันยี่สิบสอง ครับ
ครับ
ให้พี่แบงค์พาทัวร์คร่าวๆดีกว่า
อ่ะ
ว่า
บิ๊กไบค์ในงาน
บิ๊กไบค์ในงานมีอะไรยังไงแล้วก็โปรโมชั่นครับพี่แบงค์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ได้ครับ โอเค ก็อยากแนะนำนะครับ หลักๆเลยก็จะมีอยู่ประมาณ สอง รุ่นเลย ที่ว่าเป็นโปรโมชั่นใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเฉพาะในงานของ
ครับ
MotorExpro ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ
อ่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะ
นั่นคือเจ้า MT ศูนย์เก้า โฉมใหม่
ครับ
นะครับอ่ะก่อนหน้านี้ก็เคย Review กับน้องไม้ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะ แต่ตอนนั้นยังเป็นโปรเก่าอยู่
ครับ
นะครับ โปรโมชั่นเพิ่มเติมมาแล้ว
ครับ
ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะ
อ่า
อ่า พวกเบื้องบนทาง Yamaha ก็ได้ทำการอนุมัติโปรใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ จากเดิม สองหมื่น เป็น สี่หมื่น บาทนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบฟรีเช่นเดิม
ครับอันนี้เหลือออกออกรถนี่จ่ายตังค์เท่าไหร่
อ่า
<laughs> พี่แบงค์
ออกรถ เอาเริ่มต้นเลยนะเอาเริ่มต้นเลยนะ
ไม่จ่ายสักบาทเลยไหม
เริ่มต้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
การดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายออกรถเพียง
เก้า
สามพันเก้าร้อย บาท
สามพันเก้านะแต่ว่า เอ็มที
ผ่อน
ศูนย์เก้า นะอันเนี้ย
เอ็ม ที ศูนย์เก้า นี่พูดถึง ศูนย์เก้า ก่อน
เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะ
จ่ายออกรถ สามพันเก้าร้อย ส่งต่อเดือนในจำนวนระยะเวลาทั้งสิ้น ห้า ปีหรือ หกสิบ งวดนะครับจะอยู่ที่งวดละประมาณ
ครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
อืม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
นะ คุณได้เป็นเจ้าของ ศูนย์เก้า ตัวใหม่แล้วนะ
ใช่โอ้
นะ
ออกรถแบบสามพันกว่าบาทแล้วตอนนี้
สามพันเก้าร้อย ใครจะไปคิดจะมาขี่ ศูนย์เก้า ได้ สามพันเก้าร้อย
ครับ
นะครับผม อ่ะ แล้วเดี๋ยวพาทัวร์ในรถอื่นๆต่อมานะครับ
ใช่ครับ
ก็หยิบมาก็ยังเป็นเจ้าน้องเล็ก
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ของโปรโมชั่นเขามีเยอะมาตั้งแต่แรก
ครับ
นั่นคือส่วนลด สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
อืม
นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและจดทะเบียนพรบฟรี
ครับ
เช่นเดียวกัน เงินออกรถเท่าเดิม แต่เพิ่มเรทจากเมื่อกี้มาของ ศูนย์เก้า มัน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
MT ศูนย์เจ็ด นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถเพียง สามพันเก้าร้อย บาท เช่นเดียวกัน
ครับแต่อันนี้ก็จะผ่อนน้อยหน่อย
ผ่อนน้อยหน่อยก็จะอยู่ที่
ครับ
ห้า ตีไปที่ ห้า ปีเหมือนกันนะครับ
อ่า
หกสิบ งวดก็จะอยู่ที่งวดละ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาท
โอ้
นะครับ แต่ทีนี้เลือกได้ไง สามพัน เก้า
เออ
ถ้าเครดิตคุณแน่นจริงคุณไปศูนย์เก้าเลย
เออ ครับ
ผมเชียร์เพราะว่าศูนย์เก้าเล่นแล้วมันเล่นได้นานกว่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวศูนย์เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแต่ถ้า ศูนย์เจ็ดแป๊บเดียวก็
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
สุดแล้วอ่ะเออแป๊บเดียวมันสุดแล้วไง
เออครับ
พอมันสุดแล้วคุณก็อยากขยับ
ใช่จะได้ไม่ต้องหลายหลายรอบซัดทีเดียวไปเลย
อ่า ใช่ จ่ายทีเดียวไปเลยถ้าไหว
ครับ
นะครับอ่ะทั้งศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าพร้อมรับอย่างเดียวถ้าใครสนใจ
พร้อมละอ่าพร้อมรับเลยนะครับ
นะครับ
มีรถเลยแล้วก็อันนี้
มีรถเลย อันนี้อาจจะไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับแต่ถ้าบางคนอาจจะคุ้นตากับเรียกว่ารถตำรวจแล้วกัน
อันนี้ไม่เคยเห็นนะ อ่าครับครับ
อ่าหรือรถนำขบวนอะไรต่างๆนานานะครับ
ครับ
ชื่อรุ่นเขาจะชื่อว่า Yamaha เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย
อ๋อครับ
นะครับตัวนี้ที่จริงในที่สาขา Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์น่ะมีโชว์อยู่นะอ่าแต่บางท่านอาจจะไม่ทันสังเกต
อ๋อมีแล้ว ครับ
มันจะอยู่ชั้นสอง
อ๋อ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 ครับ
นะครับผมแต่ที่ต้องพูดถึงเนี่ยเพราะว่าโปรโมชั่นในงานเขาเพิ่มมาเยอะมาก
ครับพี่แบงค์
เมื่อกี้อ่าราคาก่อนตัวนี้
เอาราคาก่อนราคาก่อน
ตัวนี้เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย เอ นะครับมันมีสองรุ่นมี
อ่า
A กับ เอ เอส
อ๋อครับ
นะครับแต่ตัวที่โชว์ตัวนี้เป็นตัว A นะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อืม
อาจจะฟังดูเยอะตกใจ
ครับ
พูดทำไมเนี่ยราคาเกือบล้านนะครับ
เออ แต่
แต่ส่วนลดในงานนะครับคุณได้สูงถึง
เออ ครับ
สองแสน บาท
เออ
นะครับส่วนลด สองแสน บาท
เหลือหกหกแสนกว่าๆแล้ว
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ซื้อราคานี้คุณได้ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่สูบเรียงขับเพลา
เออ
จบเลยถ้าใครสาย
ครับ
touring เดินทางไกล
ขับเพลานะ
ขับเพลาขับเพลา
ขับเพลานะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โซ่นะ <laughs> ครับ
ไม่ใช่โซ่ไม่ใช่โซ่ไม่ใช่สายพานใช้เพลาขับอย่างเดียว
โอ้โห
นะครับถือว่าตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลย
รถไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับพี่แบงค์
ขี่อย่างเดียวแล้วเข้าเช็คระยะตามกิโลเท่านั้น
อืม ครับ
รถอึดทนแน่นอน
แน่นอนใช้ยาวๆอ่ะ
นะ
อันเนี้ย
ใช้ยาวๆถูกต้องครับใครสนใจอยู่รีบคว้า
ครับ รีบคว้าเลย
ณตอนนี้วันนี้วันที่วันพ่อแล้วกัน
วันพ่อ
วันนี้วันพ่อ
<laughs> เหลืออีก
ที่ประกาศนะตอนนี้มีรถเหลือให้จับจองอยู่เพียงแค่แปดคันเท่านั้น
โอ้โห ขายดีมากครับพี่แบงค์
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่ไม่มีแล้วนะครับ
อ๋อแล้วแล้วเขาไม่ผลิตมาแล้วเหรอพี่แบงค์แค่นี้เลย
ไม่มีนำเข้ามาเพิ่มแล้วหมดแล้วหมดเลยแต่ใครที่ซื้อไปไม่ต้องกังวล
อ๋อครับ สุดยอด ครับ
อะไหล่สามารถสั่งได้ตลอดอายุการใช้งาน
อืมครับ
นะครับอ่ะเหยียบมาอีกรุ่นหนึ่งด้านหลังนะครับ
เทส
Yamaha Tracer เก้าจี
Tracer
ทีนะครับอ่ะตอนนี้ก็ใกล้ฤดูหน้าการท่องเที่ยวแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
นะครับ
ต้องมาแล้ว
แต่ไม่รู้ช่วงนี้เราอยู่ฤดูอะไรเจอทั้งฝนเจอทั้งแดด
เออ ครับ
แต่แต่อย่างเดียวไม่มีหนาว
<laughs>
นะ
มาแล้ว touring ต้องมาแล้ว
touring ต้องมาแล้วช่วงนี้นะครับ
<laughs> ครับ
Tracer เก้า จี ที นะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นก็มีให้อยู่ที่ส่วนลด สามหมื่น บาท
ครับ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็จดทะเบียนพรบฟรีนะครับราคาตัวรถของ
อืม
Tracer นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง
ครับ
ใครที่แบบกำลังลังเลว่าจะไปเล่น T-Max ดีหรือเล่น Tracer ดี
ครับ
คุณเลือกได้เพราะว่าราคามันเท่ากันสองตัวนี้นะครับแต่
เท่าเท่ากัน <laughs> เออครับ
Tracer ได้ส่วนลด
อ่า
T-Max ไม่ได้ส่วนลด
อ่าครับ
อ่าแต่ถ้าใครชอบ automatic ก็ไป T-Max
เออครับ
แต่ถ้าใครชอบเล่นเกียร์อยู่แล้วอยากเล่นเครื่องเขาเรียกว่าไงอยากขี่ศูนย์เก้า
ครับ ครับ
แต่เป็นสไตล์ touring ก็ต้องมา Tracer เก้า
มันๆหน่อย เออครับพี่แบงค์
นะครับผมอ่ะแล้วแต่ชอบนะ
ครับ
อยากให้ลองดูแต่ตัวนี้รถ demo ยังไม่มี
อืม
ยังไงถ้ารถ demo มีเมื่อไหร่
ครับ
อ่าเดี๋ยวน้องไม้อาจจะได้มาถ่ายหรือลองมาขี่โชว์กันอีกที แต่ตอนนี้ต้องรอรถ
ครับพี่แบงค์
demo กันอีกทีก่อน
ครับ
อ่า ก็มาต่อที่เจ้า Tenere เจ็ดร้อย ทุกคนอาจจะมองเผินๆไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับรถรุ่นนี้
ครับ ครับ
แต่มันเป็นที่นิยมมากนะ
ครับ
สำหรับรถสายลุย
สายลุย Adventure
สาย Enduro นะครับ หรือ Adventure นั่นเองนะ
Enduro ครับ
แล้วก็ในเรื่องของรายการแข่งขัน
อ๋อ ครับ
นิยมเอาไปใช้เยอะมาก
ครับ
นะครับ มาเมื่อไหร่หมดตลอดนะครับ รุ่นนี้
อืม
แต่ตัวปีนี้ก็คือตัวสีของปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว
อ๋อครับ
นะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจลองมาดูได้ โปรโมชั่นในงานมีให้เป็น
ครับ
สองหมื่นแปดพัน บาทส่วนลด แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบฟรี
อืม
นะครับ แต่ราคารถในปี สองพันยี่สิบสาม นี้มันเพิ่มเติมขึ้นมา
<chuckles> ครับ
จากเดิมมันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ในงานนะครับ ต้องเรียกว่าปีใหม่แล้วกัน รถมันเป็นปีใหม่ภาษีนำเข้ามันเพิ่มขึ้น
ครับ อา ครับ
ราคาตัวรถก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นเป็น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้ว
ครับ
นะครับยังแต่ถ้าไงถ้าใครสนใจมาดูตัวจริงได้
ครับ
นะ โอเคคร่าวๆสำหรับโปรโมชั่นหลักๆจะมีประมาณนี้
ก็ ครับ
และยังไงในบูธก็ยังมีอีกมากมายนะครับสำหรับรุ่นของ Yamaha
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Bike Small Bike
ครับ
ต่างๆ Grand Filano Fazzio
ครับ
อาร์ สิบห้า เอ็ม เอ็ม
เออ
ที สิบห้า
ครับ
นะครับ เราก็นำมาโชว์กันหมดนะครับ
อืม
รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่อย่างเจ้า อี ศูนย์ หนึ่ง
อา ครับ รถไฟฟ้า
ก็มีโชว์เช่นเดียวกันอ่าแต่ยังไม่มีจำหน่ายนะ
ครับ อา ๆครับ
ก็ลองเข้ามาดูลองเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ
ครับ
อาร์ วัน เอ็ก เอส อาร์ เจ็ดร้อย เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย ตัว T-Max เองเราก็นำมาโชว์
ครับ อืมครับมาชมตัวจริงมาชมตัวจริง
นะครับถ้าไงใครสะดวกมาชมตัวจริงได้ที่บูธ Yamaha นะครับ
ครับ
งาน MotorExpro จะจัดแสดงถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ครับ
นะครับ ตอนนี้ใครอยากมารีบมาก่อน
รีบมาเลย
นะครับไม่มีบัตรไม่เป็นไร
ครับ
ทักส่วนตัวมาตาม contact ที่น้องไม้ฝากไว้ให้ก็ได้
อา ครับทักไปที่เพจเลย
นะครับยังไงเดี๋ยวเอาบัตรฟรีออกไปให้นะครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลยครับพี่แบงค์ บริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วคนนี้
<laughs>
ครับ ก็เดี๋ยวผมฝากพี่แบงค์อีกที พี่แบงค์อยู่ที่ศูนย์ยี่สิบห้าไรเดอร์คลับเกษตรนวมินทร์
ไรเดอร์ครับเกษตรนวมินทร์ใช่ครับ
ก็โปรโมชั่นถ้าหากว่าจบงานแล้วอาจจะมีเหลืออยู่ ลองทักเข้าไปคุยได้ ไปถามได้
ได้ครับ
ก็กดตรงคำอธิบายนะครับ กดเข้าไปที่เพจของพี่แบงค์แล้วก็ทักส่วนตัวไปได้เลย
ยินดีครับ
ต้องการรุ่นไหนอะไรยังไงถามโปรโมชั่นได้เลยครับ
ได้ครับ